สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีทรงทรงอากาศดีจ้ะ ทรงอากาศดีพี่น้อง เข้าป่าแล้ว แล่นนำแดด โอ้ยพี่น้องเอ้ย แล่นนำแดดหอดบ่ทันซ้ำ เดี๋ยวมันสิมาอีกบ่บุนี่เนาะ <laughs> จอบอยู่ แต่มาพ้อเห็ดอะพี่น้องจะว่าเห็ดหยัง เนี่ยเนี่ยเห็ดแปลก นะพี่น้องดู บ่บ่บ่แข็งนะจ้ะอ่อนๆอยู่ เป็นกองามแหมแต่บ่รู้จักพี่น้องค่ะ บ่ฮู้บ่รู้จักแต่ว่าเห็นแล้วในสิ่งที่เห็นน่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอลังการมาก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเห็ดที่รู้จัก รู้จักแล้วพี่น้อง เพราะว่าหยังบ่ เคยเห็นทุกปีทุกปีขับรถมา ส่องก็เห็นน่ะ เที่ยวที่แล้วน่ะมาเบิ่ง มาเอาเห็ดอัน <coughs> อันอิหยังเนาะจำบ่ได้เหลืองๆใหญ่ๆนี่แหมจ้ะ บัดนี้เห็ดตัวนี้ออก นะพี่น้องมาเบิ่งอุ้ย my god พี่น้อง เขาเจ้ายิงปืนบ่เจ้าได้ยิงบ่ บ่เจ้าได้ยินบ่เขาเจ้ายิงปืน เพราะว่า นี่เขาเจ้าวันเสาร์เขาเจ้าอันนั้นน่ะจ้ะ เขาเจ้ายิงกวางเข้าป่าข้อยก็สิบ่เข้าป่าพี่น้อง อันนี้ถึงถนนนะจ๊ะเด้อ ถนนที่ค่อยมา นี่ มันสิสูงมากเลยพี่น้อง สูงจากไอ้ถนนนะไหมคะ นั่นน่ะ นั่นรถป้าจอดต้องมองนะ นะ เดี๋ยว เนี่ยตอเนี่ยพี่น้องตอเนี่ยที่ข่อยสิลงไปอ่ะ ข่อยสิลงไปข่อยเห็นเห็ดจ้ะข่อยก็เลยขึ้นมานี่ เพราะว่าหม้องนี้มันสูงพี่น้อง จ้ะข่อยสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิลงไปต่อได้อะ ค่อยๆลงไปค่ะ ค่อยๆลงไปเบิ่ง ตอเอากระต่ามาพร้อมเด้ <laughs> โอ้คนละนาย โอ้ยนี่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 ต่อต่อต่อ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมื่น ย่านมื่นน่ะแหมพี่น้องข่อยย่านมื่นบ่มีหยังดอก เฮ้ยล่ะ อะ นี่สวยมาก อืมสวย ฟังทั้งนั้นก็สูงพี่น้องข่อยขึ้นไปบ่ได้เลย อยู่นี่บ่มีภูเขานะจ๊ะแต่ว่าสิมีที่สูง มื้อนี้สิมีอัน พวกนายพรานเข้าป่ายิงกวางตุ่มตามตุ่มตามเลยพี่น้องถ้าผู้ใดเข้าป่า ต้องระวังเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งสังเกตว่าป่าใดเพิ่นบ่ให้เข้า เพิ่นสิมีอันนั้นกั้นอยู่ เอ้อแม่เจ้ามันมื่นแหละพี่น้องมันสูงอะค่ะ มันสูงอะพี่น้อง แล้วก็บ่มีหม้องเกาะหม้องดึงเลยโอ้ย เนี่ยฮอดตอแล้วยังบ่ทันได้เออเออ มันไหลลงเรื่อยๆอะพี่น้องบ่ทันได้มีหม้องยืนเด้อ เนี่ยจ้ะพี่น้อง เออเออเออนี่คือซากเห็ด บ่ฮู้ว่าเอิ้น Chicken of the Wood หรือบ่นะ ซากเห็ดที่ตุข่อยเคยมาเอาเหลืองๆเต็มตอแม่พี่น้อง มานี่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 จะเห็นปะ นี่นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันงามแม่เจ้ามันงามคักเด้อนี่เห็นบ่ นี่นี่เห็นบ่ โอ้โหสวยอ่ะ เป็นกอ โอ้ยแมงอันนั้นตอดเอ้ยบ่แม่นแมงอิหยังเนาะเขาเอิ้นไหม ขนาดต้นมันตายแล้วมันยังตอดเฮาได้เลย ตำแยฝรั่งน่ะแม่พี่น้อง โอ้ยอันนี้แม่พี่น้องใหญ่กว่ากระต่ายอีกเห็นบ่ โอ้ my god ใหญ่คักอะพี่น้องนี่เห็นบ่ โอ้ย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 ใหญ่ใหญ่ นี่กำลังเด็กน้อยอยู่นี่ จังสี่บ่เอาเลยจ้ะ นี่ยังสี่ก็สิมีออกมาอยู่นี่ เบิ่งได้พี่น้องกำลังออกมา นี่เต้าหูนี่เห็นบ่ นู่นว่า งาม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 พี่น้องตะมุตะมิ สิบ่เอาหลายสิมาเอามือลุ้นต่อไป ไหนทางนี้มีบ่ บ่มีจ้ะอ้อมต่อทางนี้บ่มีพี่น้อง มีแค่นี้ค่ะแต่ว่าก็หลายสำหรับป้าเนาะ โอ้ยหลายหายพี่น้องงามหาย งามงามงามมาสิไปไกลก็นี่ ว้าวพี่น้องจ๋าเบิ่ง โอ้โหสวยงามมาก โอ้ย จะเอานะเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน โอ้ยสองอันก็เต็มตาเลยพี่น้องดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เฒ่าเลยเห็นปะ เนี่ยพี่น้องนี่ บักไงบักโตโอ้ยเนาะจ้ะมามันเฒ่าไปเนาะนี่แม่โอ้เอาได้อยู่พี่น้องบ่ทันเฒ่าเกือบเฒ่าแหละเอาเฒ่า เอาเถียงเจ้าของก็เป็นมันเป็นหนอนแล้วพี่น้อง ไหนดูสิ โอ้เอาได้พี่น้อง อุ้ยเอาบ่ได้พี่น้อง โอ้ยบ่เอา <laughs> ข่อยเงิดเจ้าของเอาได้ เฮ้ย เว้าแหมเอาได้เอาบ่ได้อยู่หั่นแหละเว้าอยู่ผู้เดียว นี่นี่นี่จะเอาไว้ในนี่นะ เอาไว้ให้อันเพิ่นนั่น อันนี้ไหมพี่น้องอ่ะ เพิ่นขยายพันธุ์จ้ะ โอ้ยนี่ กอนั่นงาม กอนี่งาม งามหายงามขาด นี่จากที่เฒ่าแล้วมั้งบานคักแล้วมั้งทรงนี่ ไหนดูสิคะ โอ้อันนี้ก็ทรงหนอนนะจ๊ะพี่น้องทรงหนอนน่าหนอนอีหลี หูตรงโปงเก่งเปงหนอนตัวใหญ่ใหญ่เด้อค่ะเห็ดโตนี่พี่น้อง เห็ดตัวนี้หนอนตัวใหญ่ใหญ่ นะเห็นปะ เออโอ้ยเนี่ยฮะแต่เพิ่นขยายพันธุ์ นี่นี่ยังสี่ยังสี่อ่ะลองเบิ่ง โอ้ยเนาะอืมบ่ได้พกมีดอะจ้ะเออ สว่างอืม อุ้ยเห็นหนอนแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้โอ้กระตา นั่นนั่นพี่น้องหนอนโตบักใหญ่นี่เห็นว่าขาวๆนั่น หนอนเห็ดจ้ะพี่น้องนี่นี่ หนอนเห็ดโตบักใหญ่บักโตยาวขลาดอยู่ แม่นอัน โอ้ ต้องบีเบิ่ง เอาได้เป็นบางดอกอะจ้ะพี่น้อง เป็นหยังจังเอาวะติ เพิ่น เออมา เนี่ย มาเดี๋ยวมาให้เบิ่งหนอนนะออกมา ไหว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  เบิ่งเฉพาะดอกใดที่เขาอ่อนบ่มีหนอนนะพี่น้อง เออ โอ้ยนี่ พี่น้องหนอนเออเออ หนอนพี่น้องตัวบักใหญ่นะ เพิ่นก็อาหารเพิ่นน่ะเนาะ อาหารเพิ่น นี่นี่ตัวนึง เห็นไหมขาวๆนี่ ช่วงนี้นะพี่น้องอากาศหนาวเย็นนี่ เห็ดนี่หลายกำลังหลายจ้ะพี่น้อง กำลังออกหลายแท้ๆจ้ะ ไปใส่ก็ได้พอได้กิน แต่ใจขอบ่ได้อยากได้หลายเด้อพี่น้อง เออได้หลายก็ได้อะเพราะว่า ข้อยสามารถเอาไปเฮ็ดแห้งไว้เห็นไหมพี่น้องอบไหม อบง่ายตากง่ายเห็ดตัวนี้ก็ได้คือจังเห็ดอันหูหนูค่ายค่าย ใกล้เคียงก็เห็ดหูหนูเลยจ้ะเวลาดูแลน่ะ นี่เปื่อยเลยจ้ะ เปื่อยฮะ นี่ยังเด็กหน่อยอยู่นี่ยังเด็กหน่อยอยู่พี่น้องดู เด็กหน่อยตะมุอยู่จ้ะนี่ นี่อ่าเนี่ย เออนั่นอันนี้ยังอ่อนๆอยู่ค่ะ อ่อนๆถ้าผู้ใดปลูกเห็ดเป็นเอาหมูนี่ไปนะพี่น้องเนาะเป็นเสื้อเนาะ เอาไปวางไว้ขอนแม่อู้อันนี้มัน ลองเอากันนะพี่น้องมันบ่ทันไอ้นั่นเด้อจ้ะ นอนบ่ทันเข่าปานใดนี่ มีไหมนอนน่ะ มีจะมีเป็นบางดอก สิไปเลือกเบิ่ง สิไปศึกษาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดอันการปลูกเห็ดเพาะเห็ดใส่ขอนน่ะแหมพี่น้อง เพราะว่าขอนนี่เกิดทุกปีจ้ะ ป๊าดพี่น้อง <laughs> ดอกเดียวเต็มกระตาจ้ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยดอกเดียวเต็มกอเดียวเต็มกระตา นี่ โอ้ยไหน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  นี่แหละจ้ะพี่น้อง เต็มตา ต้องลงไปเอาตาใหม่อะจ้ะ นี่ เพิ่งเอานะพี่น้องเอ้ย โอ้ยลงไปเอาตาใหม่ขึ้นมาใหม่ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดจั่งสิลงได้ อันนี้สูงสูงสันเจเดเลยเด้อพี่น้อง สันขนาดเด้อนี่ โอ้ย ลงหม้องใดน้ออันนี้ยัง จั่งสิลงได้ ค่อยย้านก่อน ลงไปใหม่กันพี่น้องตาลงไป หาหม้องลงเนี่ย ให้มันไหลลงลื่นๆลงไหม สไลเดอร์ลงไหมพี่น้อง ไหนไหนลองไหลสิ โอ้ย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 พี่น้องข่อยไหลได้อีหลีข่อยคือเก่งแท้ Oh my god ไหลได้อีหลีพี่น้องค่ะ ตีหัวแท้โอ้ยโอ้ยมันนี่หนาวเย็นนะจ๊ะพี่น้อง อือหือหนาวเย็น เบิ่งเบิ่งยังเหลืออีกทุนเห็นปะเหลืออีกหนึ่งกระตานี่พี่น้อง อ้าวเดี๋ยวนี่ต้องเปิดตาจ้ะ อันนี้บ้านคนนะจ๊ะ บ้านคนแต่ว่าบ่นั่นดอก คนอยู่นี่บ่เป็นหยังจ้ะ คนก็คือคน คนดีๆเยอะจ้ะ อืมตา โอ้ยเนาะ เต็มตาอีกแล้วบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวนะ อันนั้นก็เต็ม นี่ก็สิตานี่อีกนะโอ้ยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งวันที่กันนะ เดี๋ยวถ้าพี่น้องขึ้นไปไหมจ้ะสิขึ้นไปไหม